กำหนดเวลารดน้ำยังไงให้เหมาะสม ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ จากที่ผมได้พูดคุยกับหลายๆท่านที่เป็นมือใหม่ปลูกทุเรียนนะครับ หลายท่านนะครับยังไม่เข้าใจนะครับในการกำหนดระยะเวลาในการรดน้ำนะครับเพราะโดยส่วนมากแล้วนะครับ ที่สอบถามผมมานะครับ ก็ถามว่าผมรดน้ำกี่นาทีนะครับ แล้วก็เอาไปทำตามนะ ซึ่งเป็นวิธีการที่ผิดนะครับ ผมบอกเลยนะครับ เพราะนะครับในแต่ละพื้นที่นะครับ แต่ละสภาพดินนะครับ มันจะแตกต่างกันนั่นเองนะ อย่างเช่นนะครับ ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวเนี่ยจะเป็นดินที่อุ้มน้ำได้ดีนะครับ ระบายน้ำได้ค่อนข้างช้านะครับ คือถ้าลดน้ำเยอะเกินไปมันจะกลายเป็นดินแฉะนะครับ น้ำขังแล้วรากมันก็จะเน่านะครับ ต้นมันก็จะยืนต้นตายได้นะ ส่วนถ้าเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ก็จะเก็บน้ำได้ปานกลางนะครับ ก็อย่างในแปลงผมนะครับ ก็ลดวันเว้นวันนะแต่ถ้าเป็นแปลงดินทรายล้วนๆเลยนะครับ ดินทรายเนี่ยมันจะดูดซับน้ำได้น้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะต้องรดน้ำทุกวันนะ อันนี้ท่านต้องเข้าใจสภาพดินในแปลงของท่านก่อนนะครับ ว่าเป็นดินประเภทไหนนะครับ นี่ก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ว่าจะต้องรดกี่นาทีถึงจะเหมาะสมนะครับ ไม่ให้ดินมันแห้งจนเกินไปนะครับ ไม่ให้ดินมันแฉะจนเกินไปนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มาเริ่มที่ระบบสปริงเกอร์ก่อนนะครับระบบสปริงเกอร์ในแปลงผมนะครับ ที่ผมวางไว้นะครับ ก็ผมจะวางหัวสปริงเกอร์ห่างจากโคนต้นประมาณ 1 เมตรนะครับ ความสูงของหัวสปริงเกอร์เนี่ย ประมาณ 30 เซนนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็สูงไว้ประมาณเมตรหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ว่าหัวสปริงเกอร์ของผมเนี่ยมันฉีดน้ำขึ้นด้านบนนะครับ แล้วมันไปโดนใบนะครับ มันทำให้รัศมีน้ำของเราเนี่ยไม่ทั่วถึงนะ ผมก็เลยตัดลงนะครับ ให้มันต่ำลงเหลือประมาณ 30 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ และนะครับสเปคของหัวสปริงเกอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างของผมนะครับ เป็นหัว 90 องศา 120 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใน 1 นาทีนะครับ 1 หัวมันจะได้อยู่ประมาณ 2 ลิตรนะครับ 2 หัวก็จะได้ 4 ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้น 1 นาทีในแปลงผมเนี่ยก็จะได้น้ำประมาณ 4 ลิตรนะ มันอาจจะไม่เป๊ะนะครับ เพราะว่าผมมีการหลีวาไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณลิตรกว่าๆนะของผมนะแต่ก็ประมาณนี้นะครับ แต่นะครับถ้าท่านต้องการอยากจะรู้นะครับ ว่าหัวสปริงเกอร์ของท่านเนี่ยจ่ายน้ำได้นาทีละกี่ลิตรนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ เอาถุงพลาสติกมาครอบไว้นะครับ แล้วก็จับเวลา 1 นาทีนะครับ มันจะชัวร์กว่านะครับ เพราะว่าระบบท่อระบบปั๊มของเราเนี่ยแตกต่างกันนะ อย่างของผมลด 15 นาทีนะครับ ของผมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 50-60 ลิตรนะประมาณนี้นะครับแต่นะครับบางสเปคนะครับลด 15 นาทีเหมือนกันนะครับแต่ได้ไป 150 ลิตรก็มีนะเพราะว่าสเปคหัวสปริงเกอร์ของเราเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับแนะนำเลยนะครับเอาถุงไปครอบนะครับแล้วก็จับเวลาสัก1นาทีนะครับท่านก็จะรู้นะอันนี้คืออย่างแรกนะครับอย่างที่2นะครับท่านต้องเข้าใจก่อนนะครับเรื่องของความต้องการน้ำของต้นทุเรียนแต่ละช่วงอายุนะครับอย่างเช่นทุเรียนปลูกใหม่นะครับท่านควรลดน้ำประมาณ 5-20 ลิตรนะครับในช่วงปีแรกนะประมาณนี้นะครับพอปีที่2นะครับท่านก็ต้องเพิ่มปริมาณขึ้นไปนะครับอาจจะเป็น 20-30 ลิตรประมาณนี้นะครับปีที่3ท่านก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเป็น 30-60 ลิตรนะอันนี้คือคร่าวๆนะครับท่านจะได้ประมาณนะครับเวลาในการลดน้ำถูกนะอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับของผมเนี่ย15 นาทีวันเว้นวันนะครับ15 นาทีก็ประมาณ 50-60 ลิตรต่อต้นนะความสูงของต้นของผมก็ประมาณ2 เมตร ครึ่งนะครับประมาณนี้นะตอนนี้นะครับผมก็ลดอยู่ที่ประมาณ60 ลิตรนะครับรัศมีประมาณนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องความชื้นดินที่เหมาะสมอีกนะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีผลนะครับกับเวลาในการลดน้ำของเราด้วยเช่นกันนะอย่างเช่นในแปลงผมเป็นแปลงดินร่วนปนทรายนะครับผมลดน้ำไปวันแรกนะครับเนี่ยวันนี้ผมลดน้ำนะครับ เราไม่ต้องวัดความชื้นดินนะครับเพราะวันที่เราลดน้ำเนี่ยความชื้นดินมันจะสูงเกิน 80% อยู่แล้วนะครับให้เราเข้ามาวัดวันที่2นะครับว่าความชื้นดินของเราเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าวันที่2นะครับท่านเข้ามาวัดความชื้นดินแล้วนะครับประมาณปลายทรงพุ่มนะความชื้นดินของท่านยังเกิน 80% อยู่นะครับแสดงว่าท่านอาจจะลดน้ำมากจนเกินไปนะครับให้ท่านลดเวลาลงนะอย่างเช่น15 นาทีนะครับอาจจะลดเหลือแค่10 นาทีนะครับถ้าวันที่2มันยังเกิน 80% อยู่นะแต่สำหรับดินบางประเภทนะครับอย่างเช่นดินเหนียวนะครับ วันที่2เนี่ยมันอาจจะเกิน 80% นะครับให้ท่านไปวัดวันที่3แทนนะครับวันที่3นะครับถ้ามันยังเกิน 80% อยู่ในประเภทดินเหนียวนะครับท่านก็ควรลดเวลาลงแล้วนะเช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นดินทรายล้วนๆเลยนะครับวันที่2ท่านเข้ามาวัดนะครับถ้ามันต่ำกว่า 60% นะครับแสดงว่าน้ำของท่านเนี่ยมันน้อยเกินไปนะท่านอาจจะเพิ่มเวลานะครับอย่างเช่นจาก15 นาทีอาจจะเพิ่มเป็น20 นาทีนะครับ ทุกวันนะครับอย่างนั้นนะครับคือวิธีการนะครับในการควบคุมความชื้นดินให้มันเหมาะสมนะครับของผมก็จะประมาณนี้นะครับต่ำกว่า 60% ค่อยลดน้ำนะแต่นะครับมันก็มีกรณีนะครับอย่างเช่นในช่วงหนาวจัดนะครับหรือช่วงร้อนแห้งนะครับหน้าแล้งนะครับในแปลงผมเนี่ยความชื้นมันค่อนข้างต่ำนะเพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะทำการปรับการลดน้ำนะครับเพื่อเพิ่มความชื้นอากาศด้วยนั่นเองนะครับก็อย่างที่ก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำทุกท่านไปนะครับในโซนที่หนาวจัดอุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศานะครับผมก็จะปรับมาเป็นลดน้ำทุกวันนะครับมากสลับน้อยนะ วันที่มากก็คือ15นาทีนะครับประมาณ60ลิตรนะครับแต่วันที่น้อยเนี่ยผมจะลดแค่ประมาณ5นาทีเท่านั้นนะครับเพื่อให้ฟางข้าวนะครับมันดูดซับน้ำเอาไว้นะครับแล้วก็ปลดปล่อยความชื้นออกมานั่นเองนะก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นช่วงร้อนแล้งนะครับที่จะถึงเนี่ยกรมอุตุเขาประกาศออกมาแล้วนะครับว่า เริ่มจะเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับฤดูแล้งแล้วนะครับในสิ้นเดือนนี้นะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องดูความชื้นอากาศควบคู่กันไปด้วยนะครับถ้าความชื้นอากาศเฉลี่ยนะครับมันต่ำกว่า 50% นะครับผมจะปรับเปลี่ยนการลดน้ำอีกนะครับผมอาจจะลดน้ำเช้าเย็นนะครับทุกวันนะครับช่วงเช้าเนี่ยผมจะลด15นาทีนะครับก็คือให้น้ำมันลงไปที่ดินนะให้มันไปเพิ่มความชื้นดินนะครับส่วนช่วงบ่ายผมอาจจะลดแค่5นาทีนะครับเพื่อเพิ่มความชื้นอากาศในช่วงกลางคืนนั่นเองนะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมนะครับซึ่งในแปลงผมนะครับปีที่ผ่านมานะครับจากที่ผมปรับการลดน้ำแบบนี้นะครับต้นทุเรียนผมก็มีผลกระทบน้อยมากๆนะครับก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้อยู่นะครับอาจจะนะครับไม่สวยงามนะครับเท่าพื้นที่ที่มันมีอากาศร้อนชื้นนะครับแต่เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อให้มันเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ซึ่งนะครับการควบคุมความชื้นดินนะครับผมได้แนะนำไปแล้วนะว่าให้ใช้เครื่องมือนะครับในการควบคุมนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้สายตานะครับมันจะไม่ชัวร์นะครับผมเจอมาเยอะนะครับสำหรับแปลงที่ใช้สายตานะครับด้านบนเนี่ยแห้งนะครับผิวดินเนี่ยแห้งนะครับแต่ขุดลงไปสักหนึ่งฝ่ามือเนี่ยแฉะเป็นเลนเป็นตมเลยนะครับมันก็ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยตายได้นะอันนี้ จำเป็นนะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะครับโอเคนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ